เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ปี ศูนย์ห้า ครับ เป็นโฉม ซี เอ็กซ์ แล้วครับ ไม่ได้เชนแล้ว เครื่อง หนึ่งจุดห้า i-vtec ครับ ไม่ได้เชนเลยครับ รถสวยๆ มีสเกิร์ตล่างครับ รถมือเดียวเลยนะครับ คันนี้มือเดียวออกห้าง สภาพดีมาก เดิมๆโรงงานครับ รถสวย เครื่องดี เกียร์ดี ขับทางไกลสบายหายห่วง บอดี้สวยๆเดิมๆ ไม่เคยชน ไม่เคยน้ำท่วม ภายนอกเงางามทั้งคันครับ ภายในสะอาด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีเครื่องเล่นเสียงด้วยนะครับ จอ เจ็ด นิ้วอย่างดี ดูหนังฟังเพลงสบาย เบาะหนัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า รถบ้านครับ คันนี้ไม่ใช่รถประมูล รถบ้านนะครับ ไม่เคยแก๊ส ดิสเบรกทั้งสี่ล้อ สวยคุ้มครบเลยครับ รถมือเดียว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ